กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยเฮาก็เฮ็ดเวียกบ้านเวียกประจำเนาะประจำมันที่ว่าเฮาเฮ็ดเช้าเฮ็ดแลงเลยพี่น้อง เฮาก็สิมาล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยล้างถ้วยเพราะว่าเฮาค้างหม้อข้าวแล้วแล้วเฮาก็สิมาล้างถ้วยเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอกเป็น เมียนเฮือนเมียนซ่านอยู่นี่แหละเนาะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย น้องบิวก็ยังบ่ได้เมื่อดอกพี่น้อง เพิ่นนั่นเมื่อนอนนำน้องกิ๊กกี้อยู่บ้านน้องกิ๊กกี้เนาะเพิ่นติดกันพี่น้องเอ้ย ถึงสิลื่นปีละปีละใดแต่ว่า ติดกัน ไปนำกันเลยถือกัน ก็เลยเมื่อนำกันพี่น้องเอ้ย เมื่อนำกันยังบ่ได้มาอยู่เด้นี่ อ้าย ส่วนบ่าวต่ายก็ เมื่อบ้านพี่น้อง ได้ยินพอเนยว่าว่าเมื่อ เอาอุปกรณ์น่ะสั่น จะคือว่าเล็กกันเล็กลำแลมมาได้สิพี่น้องเล็กลำแลมมันพี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่เนาะ เพิ่นสิเมื่อเอาเล็กลำแลมน่ะมามาแทงปลาเพิ่นน่ะเพิ่นเห็นปลาในนาน่ะหลายหลาย เพิ่นก็เลยเมื่อเอาเล็กแหลม อยู่บ้านเพิ่น มาแทงปลา เมื่อกลับมาพี่น้องเอ้ย ยันมืดเพิ่นเลยเพิ่นสิได้มาเนาะ เพิ่นก็สิตั้งเมื่อเบิ่งแม่เพิ่นนั่นแล้วก็สิบ่ได้เมื่อเลยนะ เพราะว่าเพิ่นยังถ่ายอันคลิปบ่เป็น <laughs> ยังลงคลิปบ่เป็นถ่ายคลิปบ่เป็นเนาะก็ยังแบบว่าให้เฮาอันสอนอยู่พี่น้อง ก็เลยต้องเมื่อเจาะเบิ่งแม่ ว่าแม่อยู่จังใดน้ำเป็นอะไรฝนตกแล้วก็เลยเมื่อ บัดมาก็สิเอาเหล็กอันมาแทงปลาเลยเพิ่นเป็นห่วงแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นอยู่กับน้องลิงเนาะบัดเพิ่นเมื่อเพิ่นก็สิเอาหลานสาวเพิ่นเมื่อนำ นางบิวหั่นแหละ เพิ่นตั้งเป็นลูกกตัญญูเลยได้พี่น้อง แม่ว่า ทิมแม่ได้ดำมือดำไรแล้วก็เมื่อเมื่อจอบมาเบิ่งนั่น ถึงเพิ่นคือตอนยามหน้าน่ะก็จริงเพิ่นมาดำไห้ดำหน้าแต่เพิ่นก็สี่ห้ามื้อก็แล่นเมื่อเบิ่งแม่เพิ่นแบบนี้นะว่ากินอยู่จังใดแบบนี้ เมื่อเบิ่งเขาเบิ่งน้ำย่านว่าเขาเบิด อันนี้เพิ่นก็เมื่อจอบเบิ่งย่านว่าน้ำขึ้นย่านว่าน้ำท่วมเนาะ เมื่อเบิ่งแล้วกันบ่เป็นอะไรเพิ่นก็ สิมาอีกมาแล้วก็เอาอัน เหล็กมาแทงปลาเลย แล้วก็สิมาเบิ่งสอนให้สอนการลงโขกลงคลิปอย่างนี้แหละ การถ่ายคลิปนี่แหละเพิ่นยังเฮ็ดบ่เป็น เฮากับ เวียกของเฮาเนาะตอนนี้ก็ได้ ถึงเวลาแล้วก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างซ้ำหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ เปลี่ยนกันเฮ็ดนั่นแหละผู้ใดเฮ็ดกับผู้ผู้นั้นผู้ใดอยู่กับผู้นั้นเฮ็ดเนาะ บางทีก็แม่เนยบางทีก็สนีปา มื้อนี้น้องนัดอยู่น้องนัดก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย อืม ตากล้องก็ใส่ไม้ขากล้องเด้อพี่น้องเด้อเวลาปิดเปิดก็คือสิย่างไปย่างไปปิดย่างไปเปิดคือว่าแหละ <laughs> อืม แต่สิเสียงดังหน่อยจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เสียงดังหน่อยจักหน่อย บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยฝนตกหากะเซา หากะหญ้าตก ล้างถ้วยอยู่ผู้เดียวผู้เต็ม กินแล้วก็ต้องล้างเนาะพี่น้อง <laughs> กินแล้วก็ต้องล้าง น้องต้านอย่าลืมเอาอันโคกมาเด้อบัดมาเด้อ โคกตามอยู่หน้านะตัวมันบ่แตกนะ ตัวมันแตกเนี่ยเมื่อไว้หน้าซะเด้อตัวนี้ เมื่อไว้ใส่อยู่หน้าพุ่นแหละบัดเวลาออกไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ บ่าวต่ายมีซ่องเลยเด้อ ผู้ใดอันฮักซ่องบ่าวต่ายบ่เห็นก็เข้าไปเบิ่งเด้อตัวที่ว่าน้องนัดแซ่แหละพี่น้องน้องนัดแซ่ลงอยู่ ฝากเบิ่งฝากส้มทุกซ่องเนาะ ในเฮือนเฮานี่ก็มีอยู่หาซ่องพุ่นแหละพี่น้อง หาซ่องเนาะแม่น้อง แก้มบุ๋ม น้องนาดสนีป่า น้องคำน้ำโซ่ แม่น้องอเนย หรือว่าซ่องเพิ่นน้องอเนยซื่อๆเนาะ อย่าลืมติดตามหับส้มเด้อพี่น้องเด้อ ผากเบิ่งผากส้มผากเงินเป็นแรงมกแรงใจให้พวกเฮาเนี่ยเนาะลูกสาวยายจืดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ อืม บรรยากาศเนาะ หลังฝนตกพี่น้องเอ้ย แจ่มใสนะแต่ว่ายังเป็นมีดหมอกอยู่ที่เห็นอะไรพี่น้อง มีงวนพ้นอยู่เนาะสงสัยฝนสิตกมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ตอนแลงฝนตกแน่นอน ฝนตกแน่นอนเลย เอ้าพี่น้องน้องบิวมาแล้วก็น้องกิ๊กกี้ ป้าโทมาสองคนน่ะบ่
ไปดีป่าลุง
มาพี่มาใกล้ๆเบิ่งดู สิถามเบิ่งนี่ไปหอดซ้ายมือนี่ ไปหอดซ้ายมือนี่ป้า
สบายดีป่าลุง
หากะเห็นหน้าเห็นตา
ไปหาหน่อไม้มื้อนี้
ไปหาหน่อไม้
โดย
อืม
สบายดีป่ะลุง
พากันมาสองคนนี้
โดย
โดย
บ่พากันตื่นหยุบหยิบหยุบหยิบติรถใหญ่มาน่ะ ฮะ
โอ้ย
<laughs> ไผเป็นคนครับ
นี่เราไม่ไหวนี่
โอ้คือเก่งแท้ น้องกิ๊กกี้อืมน้องกิ๊กกี้ครับโหลดพี่น้องเอ้ยเก่งอะไร ไม่แต่ผู้เก่งเก่ง
เอออันแรกมานี่พาตนตึมตึม
ทางบ่เปื้อนเพราะต้นตึมๆเลย ป้า <laughs> ยืนยืนเทียงกันดูหาต้นตึมๆเลย โพดโพโอ้ยพี่น้องเอ้ย น้องกิ๊กกี้ฮะกะจักปีก็ร้อยสิบปีได้เนาะ ห้ากะสิบปีนี้ น้องบิวสิบสี่ปีบ่ลอย
โดย
เล่นเล่นน้องกิ๊กกี้เอ็น สี่ปี อืมบ่าวตายเมื่อปลาอะไรเด้ บ่อยากเมื่อพ่อ ไอ้ ตายเลย คือเป็นอันนี้วันนี้ ก็เมื่อแล้วตอนนั้นบ่าวตายก็มาเมื่อ เมื่อจอบเบิ่งยายเมื่อจอบเบิ่งแม่ใหญ่ ว่าเป็นจังใดไปตึกสะดอกสะดุ้ง
เลยไปใส่
เหนื่อยนะเหนื่อยไปเก็บมันมักแตงเออมักอันน่ะบ่มักพริกบ่ จะหน่อยบ่าวตายก็มาอีกมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาเพิ่นเล่น YouTube ได้เพิ่นตั้งช่อง YouTube แล้วถ่ายเป็นแล้วก็สิเมื่อแล้วบัดนี้โตก็เมื่อแล้วบัดนี้ เมื่ออยู่เป็นหมู่แม่ใหญ่แล้ว มาแล้วก็มาอีก อืมเป็นจังไดมาอยู่บ้านป่านี่ ฮะ ม่วนบ่
ม่วน
โดย
ม่วนเลยบ่อยากเมื่อ
โดย
ก็ต้องเมื่อแล้วเมื่อเบิ่งแม่ใหญ่เว้า เมื่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้แม่ใหญ่กิน เนาะน้องกิกกี้
มือเดียวมาเลย
เมื่อหนึ่งข้าวมีใหญ่กินกับเมื่อเลยเนาะ
มาแล้วก็มาใหม่
บ่ได้ยังมาเลยตินี่ โอ้ยเมื่อเบิดมือ
อาจจะเอาแก้มบุ้มมานำกันแก้มบุ้มบอกไปหน้าบอกเขามา
เออแกมมุมไปนา
ก็พอ
ไปนากับพ่อ
ไปอยู่น้ำเมย์ไปอยู่น้ำหยาเราไปอยากเอามาเลย
อืม เมื่ออยู่น้ำยา อยู่นา ไปหาหน่อไม้ได้บ่
ได้อีกเต็มกระตา
เออไปได้ได้ปลาอยู่บ่
มื้อนี้
เป็นอะไรลอย
อืมบ่ได้
บ่ได้
โดย
อ้าน้ำมักหลายก็บ่ได้ปลาติเด่น อืม บ่ได้ปลาว่าซั่น
อีพ่อน้อยปั่นคันพาย
พอนอนไปคันพายพายขาดบ่
โดย โดย
อืม กิกกี้กับน้องบิวมาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปออกไปหน้าไปยัง
เขาหายอันร้อยแป้ง
เออ ไปคอหายอยู่หน้าไว้กินน้ำพ้นสิเบิดเลย เวียกของเฮาพี่น้อง อ้าวเขากำลังขึ้นอาย บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่อนใดดีอยู่บ่อนนั้นครัวแม่ใหญ่จืดอีกแล้ว <laughs> น้องนัดก็ว่าไปเนาะบ่อึดบ่อนนั้นบรรยากาศดีเด็กเนาะพี่น้องเนาะว่าหยอก เอฟ ซี เพิ่น ก็ดีอยู่ได้เห็นว่าก็ได้ ในครัวน้อยๆเลยแล้ว ฝนกำลังสิมาเลยพี่น้อง ครึ้มฝนมาอีกแล้ว ฝนสิตกอีกแล้ว บรรยากาศดีอีหลี ดีคักดีแน่ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ตะเวนยังอยู่พู สูงสูง พี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี